สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมล มูลสาร รหัสนักศึกษา 60818603005 สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ชั้นปีที่ 4 ห้อง 3 ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนองานในรายวิชาการจัดประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย โดยมีทั้งหมด 7 หัวข้อด้วยกันนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ การจัดประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย เด็กปฐมวัยเป็นวัยที่มีพัฒนาการทุกๆด้านและเป็นไปอย่างรวดเร็ว เด็กจะมีพัฒนาการความเป็นตัวของตนเอง เรียนรู้จากการเลียนแบบ อยากเรียน อยากรู้ทุกๆอย่าง ทุกๆเรื่องที่เด็กสนใจรวมถึงสิ่งแปลกใหม่รอบตัวเด็กค่ะ ส่วนความสำคัญและทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นทักษะสำคัญที่แสดงถึงความมีกระบวนการคิดอย่างมีเหตุมีผลค่ะสำหรับความหมายของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ การจัดกิจกรรมที่เด็กได้มีโอกาสใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง จากความต้องการ ความสนใจ ความอยากรู้ อยากเห็นค่ะสำหรับการจัดประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ มีจุดมุ่งหมายหลักทั้งหมด 3 ประการด้วยกันคือ 1. เพื่อให้เด็กมีความรู้ 2. เพื่อให้เด็กมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 3. เพื่อให้เด็กเกิดมีจิตวิทยาศาสตร์ หรือเจตคติทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ มีทั้งหมด 13 ข้อด้วยกันนะคะ 1. ทักษะการสังเกต 2. ทักษะการวัด 3. ทักษะการจำแนกประเภท 4. การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลา 5. การคำนวณ 6. การจัดทำและสื่อความหมายของข้อมูล 7. การลงความคิดเห็นจากข้อมูล 8. การพยากรณ์ 9. การตั้งสมมติฐาน 10. การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ 11. การกำหนดและควบคุมตัวแปร 12. การทดลอง 13. การตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปค่ะสำหรับหลักการจัดประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย ต้องคำนึงถึงธรรมชาติตามวัยและความพร้อมของเด็กเป็นสำคัญ ควรจัดประสบการณ์เพื่อสนับสนุนให้เด็กค้นคว้าค้นพบและสำรวจตามสภาพแวดล้อมต่างๆด้วยตัวเองค่ะ การจัดประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์แบบเป็นทางการนะคะ ประกอบไปด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของวัตถุ การเปรียบเทียบความแตกต่างกันของวัตถุ คุณสมบัติของแข็งของเหลวและก๊าซ การจัดประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์แบบไม่เป็นทางการนะคะ เน้นที่ตัวเด็กเป็นสำคัญให้เด็กได้เลือกทำกิจกรรมตามความสนใจได้ตามใจชอบอย่างอิสระค่ะ การจัดประสบการณ์ทางวิทยาศาสตร์ แบบตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นการจัดประสบการณ์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเด็ก โดยไม่มีการวางแผนล่วงหน้า แต่ครูสามารถจัดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ได้แก่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับสาระวิทยาศาสตร์ที่เด็กต้องเรียนนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. สาระเกี่ยวกับพืชได้แก่ พืช ต้นไม้ ดอกไม้ ผลไม้ การปลูกพืช 2. สาระเกี่ยวกับสัตว์ ได้แก่ประเภทของสัตว์ สวนสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ 3. สาระเกี่ยวกับฟิสิกส์ เช่น การจม การลอย ความร้อน ความเย็น 4. สาระเกี่ยวกับเคมี ได้แก่ รสผลไม้ การละลายของน้ำแข็ง 5. สาระเกี่ยวกับธรณีวิทยา ได้แก่ ดิน ทราย หิน ภูเขา 6. สาระเกี่ยวกับดาราศาสตร์ ได้แก่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดาว เป็นต้นค่ะสำหรับแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ เราจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องการปรุงอาหารนะคะสำหรับเด็กอายุ 5-6 ขวบ มโนทัศน์การเรียนรู้การปรุงอาหารเกิดจากการผสมส่วนประกอบของอาหารต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างถูกต้องตามชื่ออาหารนั้น ให้ได้รสชาติที่ต้องการ ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ปรุงอาหารเป็นรู้จักรสอาหาร เช่น เค็ม เปรี้ยว หวาน สิ่งที่เด็กต้องปฏิบัติ ช่วยกันวางแผนปรุงอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งที่กลุ่มเลือกและช่วยกันปรุงอาหารนั้น อุปกรณ์ที่เตรียมนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุง จาน ชาม ช้อนสำหรับใส่อาหารเครื่องครัวเท่าที่ต้องการค่ะสำหรับหลักการใช้สื่อทางวิทยาศาสตร์ระดับปฐมวัยที่ปลอดภัยนะคะ ลักษณะของสื่อที่ดีนะคะ 1. ต้องมีความปลอดภัย 2. คำนึงถึงประโยชน์ที่เด็กได้รับ 3. ต้องประหยัด 4. ประสิทธิภาพในการใช้งานค่ะสำหรับบทบาทของครูและผู้ปกครองในการส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ 1. บทบาทของครูนะคะ ครูต้องมีบทบาทในการส่งเสริม หรือสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับเด็กโดยเฉพาะการจัดกิจกรรมทดลองทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้รับการพัฒนาทักษะ ทางวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับบทบาทของผู้ปกครองนะคะ 1. พ่อแม่ควรสังเกตความสนใจของลูก ว่าลูกมีความสนใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวในเรื่องใดบ้าง 2. สร้างเสริมประสบการณ์ในเรื่องที่เด็กสนใจ 3. พ่อแม่ควรสรุปความรู้เรื่องความคิดรวบยอดหลังจากที่เด็กได้ทดลองหรือสืบค้นข้อมูลนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบการประเมินทักษะทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ค่ะสำหรับแบบประเมินทักษะทางวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็จะมีตัวอย่างตารางขึ้นให้ดูตามนี้นะคะสำหรับเกณฑ์การประเมินนะคะ ก็จะเป็น การประเมินผ่านเกณฑ์ระดับ 6 ขึ้นไปนะคะ ระดับคะแนน 5 ก็คือดีเยี่ยม ระดับคะแนน 4 ดีมาก ระดับคะแนน 3 ดี ระดับคะแนน 2 พอใช้ ระดับคะแนน 1 ปรับปรุงค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะยกตัวอย่างทักษะทางวิทยาศาสตร์ที่นำมาใช้กับเด็กปฐมวัยและมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ในการจัดกิจกรรมตามทักษะค่ะ ทักษะที่เรายกมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับทักษะการสังเกตนะคะ 1. การสังเกตโดยใช้หูนะคะ ครูอาจใช้วิธีการอัดเสียงนกในท้องถิ่น เสียงกบร้อง เสียงจักจั่น แล้วมาเปิดเทปเสียงให้เด็กทายว่าเป็นเสียงของสัตว์อะไรนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสังเกตโดยใช้ลิ้นนะคะ เราจะให้เด็กตอบว่า กำลังชิมอะไร รสชาติเป็นอย่างไร เช่น น้ำตาล เกลือ วุ้น มะยม มะนาวค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสังเกตโดยใช้การสัมผัสและ ทางผิวหนังนะคะ เราจะให้เด็กบอกว่าสิ่งที่คลำมีลักษณะอย่างไร เช่น นุ่ม แข็ง หยาบ เรียบ หรือขรุขระนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสังเกตโดยใช้จมูกนะคะ เราจะให้เด็กดมสิ่งที่มีกลิ่นต่างๆ ได้แก่หัวหอม กระเทียม สบู่ กาแฟ ใบสะระแหน่ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการสังเกตโดยใช้ตานะคะ เราจะให้เด็กได้รับการชี้แนะ ให้รู้จักสังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆ เช่นต้นไม้ใบไม้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ